นี่จะเป็นพริกที่เกิดจากปุ๋ยหมักจากเศษอาหารนะคะ คราวนี้ได้4ต้น 1 2 3 4 นะคะ ใบจะด่างๆค่ะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปปลูกลงกระถาง ถ้าเขารอดเขาก็จะงามเอง แม่มะลิซ้อนก็จะย้ายนะคะ ย้ายลงกระถาง 6 นิ้ว หรือว่ากระถาง 8 นิ้วก็ได้นะคะ ก็จะย้ายลงทั้งกระถาง 6 นิ้ว แล้วก็กระถาง 8 นิ้วเลยค่ะ จะปลูกลงกระถาง 8 นิ้วก่อนนะคะ ใช้ใบไม้สดหรือใบไม้แห้งรองก้นกระถาง เพื่อป้องกันดินไหลออกและเพื่อเป็นการระบายน้ำนะคะ ดินที่ใช้ปลูกต้องมาผสมก่อน ดินร่วน1ส่วน แกลบ1ส่วน ขุยมะพร้าว1ส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร1ส่วน คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็มาใส่ลงกระถางเหลือขอบกระถางไว้ประมาณ1นิ้วนะคะ เพื่อเวลารดน้ำ น้ำจะได้ไม่ไหลทิ้งออกจากกระถางค่ะ จะเอาต้นที่ใหญ่ที่สุดไปปลูกก่อนนะคะ ใช้ช้อนควักขึ้นมา แล้วมีต้นเล็กๆติดไปด้วยอีกต้นหนึ่งเอาไปพร้อมกันให้อยู่ในกระถางเดียวกันเลยค่ะ พยายามให้ตุ้มดินติดไปด้วยนะคะ ต้นพริกจะได้ฟื้นตัวเร็วๆ ไม่ต้องแยกต้นพริกออกจากกันค่ะ เดี๋ยวตุ้มดินจะหลุดปลูกไปด้วยกันเลย เพราะว่าปลูกลงกระถาง8นิ้วก็ปลูก2ต้นได้อยู่แล้วนะคะ ฝังลงไปเลยค่ะ ให้โคนต้นของพริก ฝังลงไปในดินลึกๆนะคะ เพื่อป้องกันโคนต้นล้มและเพื่อป้องกันรากลอยค่ะ รดน้ำพริกวันละ1ครั้งจะเช้าหรือบ่ายก็ได้แล้วแต่สะดวกนะคะ แล้วก็ยกกระถางไปวางไว้ในร่มก่อน พอพริกติดแล้วนะคะ ค่อย นำออกมาตากแดดนะคะ หรือว่าจะให้อยู่ในบริเวณแสงแดดรำไรพริกก็อยู่ได้ หรือว่ากระถางพริกไปวางไว้บริเวณที่มีแดดครึ่งวันพริกก็อยู่ได้เช่นกันค่ะรอให้พริกต้นโตกว่านี้อีกสักหน่อยจะเด็ดยอดพริกให้ดูนะคะ รอให้เขาโตก่อนค่ะ พริกกระถางนี้ก็ดกมากเช่นกันนะคะ ปลูกลงกระถาง8นิ้วแล้ววางไว้ใกล้ๆกับต้นหม่อนนะคะ เนี่ยแล้วเม็ดสวยมาก เม็ดไม่เปื่อยนะคะ เม็ดไม่เป็นกุ้งแห้ง สีแดงสดเลย แล้วก็ดกมากด้วยเนี่ย กิ่งนี้นะคะ เดี๋ยวจะเก็บไปใส่ส้มตำค่ะ เห็นกิ่งนี้ไหมคะเนี่ยนับดูเป็น 10-20 เมล็ดเลยค่ะเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 เยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวไปใส่ส้มตำแค่6เม็ดพอ เมล็ดนี้แก่จัดมากเลยนะคะเนี่ย ต่อไปก็จะเป็นการดูแลพริกนะคะ เวลารดน้ำพริกเนี่ยอย่ารดให้แฉะมาก รดพอชุ่ม เพราะว่าพริกเป็นผักที่ไม่ชอบแฉะค่ะ